จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวดราม่าข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของการเข้าชิงรางวัลนาคราชปีนี้นะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับว่ามีรายชื่อของใครบ้างที่ได้เข้าชิงแต่ว่ามีหนึ่งรางวัลครับที่ไม่มีรายชื่อของเบลล่ารานีกับใหม่เจริญปุระจากละครเรื่องกงกรรมทำให้แฟนละครช่องสามหลายๆคนนะที่เห็นว่าฝีมือเนี่ยของใหม่แล้วก็เบลล่านะครับที่ไปรับรางวัลมาแล้วหลายสถาบันเนี่ยการประกาศรางวัลครั้งนี้กลับไม่มีชื่อเข้าชิงก็เลยแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่มีล่ะมีกระแสดราม่าขึ้นมาวันนี้ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงนี้ถึงกับเหตุผลเผยว่าทำไมถึงไม่มีนะครับเครดิตนะครับผมจากทางเว็บมติชนออนไลน์เขาได้บอกว่าเปิดเหตุผลที่แท้จริงทำไมนาคราชปีนี้ไม่มีชื่อใหม่และเบลล่าจากกรงกรรมเข้าชิงรางวัลใหญ่อ่าเดี๋ยวเราไปฟังกันครับกลายเป็นเรื่องขึ้นมาทันทีเมื่อสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนาคราชครั้งที่สิบเอ็ดและไม่มีชื่อของใหม่เจริญบุระกับเบลล่ารานีจากละครเรื่องกงกรรมเข้าชิงโดยรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลทั้งหมดมีห้าคนได้แก่ใบเฟิร์นพิมชนกจากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวใหม่ดาวิกาจากละครเรื่องรักฉุดใจนายฉุกเฉิน My Ambulance มีนพิชยาจากละครเรื่องสองนรียาย่าอุรัสยาจากละครเรื่องกลิ่นกาสลองและแพนเค้กเขมนิจจากละครเรื่องศรีอโยธยาสองซึ่งทำให้แฟนๆจำนวนมากพากันวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้สมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ได้ออกหนังสือชี้แจงว่าเงื่อนไขในการประกวดรางวัลนาคราชคือแต่ละสถานีเป็นผู้พิจารณาส่งรายชื่อเข้ามาพิจารณาซึ่งในครั้งนี้ช่องสามไม่ได้ทำการส่งรายชื่อของนักแสดงจากละครเรื่องดังกล่าวเข้าชิงในรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแต่ส่งชิงในรางวัลอื่นๆซึ่งได้เข้าชิงทุกรางวัลตามที่ส่งมาซึ่งทางเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ได้มีการเผยเกี่ยวกับหนังสือที่ออกมาชี้แจงเลยนะครับผมในหนังสือเนี่ยเขาก็ชี้แจงว่าทางช่องสามนะครับไม่ได้ส่งชื่อเบลล่ารานีเนี่ยเข้าชิงในรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับแต่เรื่องกงกรรมเนี่ยได้มีการเข้าชิงในรางวัลอื่นนะซึ่งเรื่องกงกรรมเนี่ยส่งเข้าชิงหลายรางวัลครับไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงยอดเยี่ยมบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมผู้กำกับละครยอดเยี่ยมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเพลงละครยอดเยี่ยมแค่ไม่ได้ส่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนั่นเองนะทั้งนี้นะครับผมไม่ใช่ความผิดของคณะกรรมการ รายการนาคราชเลยนะแต่ว่าทางช่องเขาไม่ได้ส่งเองครับเขาอาจจะอยากให้รางวัลอื่นเนี่ยได้เข้าชิงเพราะว่ากงกรรมก็รู้อยู่ว่าได้รางวัลเนี่ยมาเยอะแยะมากมายแล้วนะก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของช่องนะครับผมส่วนแฟนๆที่ดราม่ากันอันนี้ก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยนะอ่าได้รับทราบถึงเหตุผลที่แท้จริงแล้วนะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่ส่งชื่อเบลล่ากับใหม่ธีรบุระนะครับผมเข้าชิงซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของช่องนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ